ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังติดตามเจาะลึกโลก Podcast แหล่งข้อมูลและบทวิเคราะห์ข่าวโลกเชิงลึกที่สร้างขึ้นสำหรับทุกคนที่
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะลึกโลก Podcast นะครับ ผมอิสราครับ สวัสดีผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็ใกล้ตัวเรามากๆเลยครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นเรื่องของประเทศไทยเรานี้เอง ที่ในสายตาของประเทศใหญ่ ๆ ทั่วโลกตอนนี้คือมันเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ เปลี่ยนไปมากจริง
จากที่เมื่อก่อนหลายคนอาจจะรู้สึกว่า บ้านเราก็สงบสงบของเราไป ใครจะทำอะไรกันที่ไหนเราก็เหมือนเป็นผู้ชมอยู่ข้างสนาม
ๆ เหมือนเป็นตัวประกอบอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่เป็นอย่างนั้นแล้วครับ เหมือนว่าประเทศไทยกำลังลุกขึ้นมาเป็นผู้เล่นคนสำคัญ ที่มีผลต่อทิศทางของภูมิภาคนี้เลยทีเดียว
ค่ะ อยู่ดีๆ ไฟสปอตไลท์ก็ส่องมาเราเต็มๆเลย จากที่เคยอยู่ข้างๆเวที ตอนนี้เหมือนถูกดันมาอยู่ตรงกลางเลยนะคะ
นั่นนั่นสิครับ เลยเป็นคำถามที่น่าคิดมากว่าทำไมจู่ๆประเทศมหาอำนาจอย่างอเมริกา จีน หรือแม้แต่อินเดียกับรัสเซีย ถึงได้หันมาให้ความสนใจประเทศไทยเราเป็นพิเศษ มันมีอะไรอยู่เบื้องหลังเรื่องพวกนี้กันแน่ วันนี้เราเลยจะมานั่งคุย นั่งวิเคราะห์กันให้เห็นภาพชัดๆ ไปเลยนะครับ
ยินดีเลยค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นแล้วก็สำคัญกับอนาคตของบ้านเรามากๆ เราจะมาค่อยๆ คลี่ดูทีละประเด็นกันค่ะ ว่าทำไมจู่ๆประเทศไทยถึงกลายเป็นทำเลทองที่ใครๆ ก็อยากเข้ามามีบทบาทด้วย
งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยดีกว่าครับ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในทะเล เป็นเสียงคลื่นจากทะเลจีนใต้ที่ซัดมาถึงบ้านเราเลย นั่นก็คือการซ้อมรบร่วมกันระหว่างกองทัพเรือไทยกับกองทัพเรือจีน ที่ใช้ชื่อว่า Blue Strike
Blue Strike
คือการซ้อมรบกับจีนเนี่ย เราก็ทำมาเรื่อยๆนะครับ แต่ครั้งล่าสุดนี้มันดูจะไม่เหมือนเดิม มันดูจริงจังขึ้นเยอะเลย
แตกต่างอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ ถ้าเป็นเมื่อก่อน การซ้อมรบร่วมกับจีนส่วนใหญ่จะเน้นไปที่เรื่องการช่วยเหลือมนุษยธรรม กู้ภัยพิบัติอะไรทำนองนั้น เหมือนเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีต่อกันมากกว่า
ครับครับเหมือนซ้อมพอเป็นพิธี
ใช่ค่ะ แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่ ครั้งนี้เป็นการฝึกทางยุทธวิธีเต็มรูปแบบเลย มีทั้งการใช้โดรน มีระบบต่อต้านเรือดำน้ำ คือเป็นการซ้อมรบจริง ๆ จังๆ เหมือนเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์จริงเลยค่ะ
ฟังดูก็น่าคิดนะครับ คือในขณะที่สถานการณ์ในทะเลจีนใต้กำลังตึงเครียด มีการกระทบกระทั่งกันอยู่เรื่อยๆ แต่เรากลับไปซ้อมรบแบบเต็มรูปแบบกับจีน ซึ่งเป็นหนึ่งในคู่ขัดแย้งหลัก
ค่ะ
พูดกันตรงๆ มันไม่เสี่ยงไปหน่อยหรอครับ เหมือนเรากำลังเดินเข้าไปเล่นกับไฟที่อาจจะทำให้เพื่อนเก่าอย่างอเมริการู้สึกไม่พอใจได้
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ นี่แหละค่ะ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมด มันคือการแสดงท่าทีที่เปลี่ยนไปของไทยอย่างชัดเจนที่สุด เรากำลังเล่นบทที่เรียกว่า การทูตบนเส้นลวด
การทูตบนเส้นลวด
ค่ะ คือเรากำลังเดินไต่เส้นลวดอยู่ระหว่างมหาอำนาจสองขั้ว เราไม่ได้เลือกข้างจีน และก็ไม่ได้ทิ้งอเมริกา แต่เรากำลังบอกทั้งโลกว่า นี่คือบ้านของฉัน และฉันจะคบค้าสมาคมกับใครก็ได้ที่เป็นประโยชน์ต่อบ้านของฉัน
อ๋อ
นี่เป็นความมั่นใจในระดับที่เราไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนักในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมานะคะ
เข้าใจแล้วครับ คือแทนที่จะเลือกข้างใดข้างหนึ่งไปเลย เรากลับเลือกที่จะยืนตรงกลางแล้วคุยกับทั้งสองฝ่าย มันเหมือนเป็นการเพิ่มอำนาจต่อรองของเราเอง
ถูกต้องค่ะ มันคือการสร้างสมดุลอำนาจแบบใหม่ในแบบฉบับของไทย ลองนึกภาพตามนะคะ อเมริกาเห็นเราซ้อมรบกับจีน ก็ต้องยิ่งเข้ามาดูแลเรามากขึ้น ไม่อยากให้เราเอนไปทางจีนมากเกินไป
ครับ
ในขณะที่จีนเองก็พอใจที่เราให้ความสำคัญกับเขา การซ้อมรบ Blue Strike ครั้งนี้ จึงไม่ใช่แค่การซ้อมยิงปืนใหญ่ในทะเลนะคะ แต่มันคือการส่งสัญญาณทางการทูตที่ดังไปทั่วโลกว่า ประเทศไทยไม่ใช่แค่ทางผ่านอีกต่อไป แต่เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ทุกฝ่ายต้องให้ความสำคัญ
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลยครับว่า มันลึกซึ้งกว่าที่เห็นมากๆ แต่เรื่องราวมันไม่ได้มีแค่ในทะเลนะครับ สิ่งที่น่าสนใจมากๆ คือเรื่องราวคล้ายๆ กันนี้กำลังเกิดขึ้นบนบกด้วยเหมือนกัน แต่คราวนี้เป็นกับมหาอำนาจอีกขั้วหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ ในขณะที่ควันปืนจากการซ้อมรบในทะเลยังไม่จางดี ลึกเข้าไปในป่ารกของภาคเหนือบ้านเรา ก็มีเสียงการฝึกทหารดังกึกก้องขึ้นมาเหมือนกัน แต่คราวนี้เป็นความร่วมมือระหว่างไทยกับอินเดียในการฝึกที่ชื่อว่าไมตรีค่ะ
ซึ่งการฝึกไมตรีครั้งนี้ก็ไม่ธรรมดาอีกแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ธรรมดาเลยค่ะ
ได้ยินมาว่าเป็นการฝึกที่หนักที่สุดในรอบ 10 ปีเลย มีการจำลองสถานการณ์รบในป่าตอนกลางคืน และที่พิเศษมากๆ คือ เราส่งหน่วยรบพิเศษของเราไปฝึกด้วย ส่วนอินเดียก็ส่งหน่วยรบที่ขึ้นชื่อว่าเก่งและแข็งแกร่งที่สุดหน่วยหนึ่งของโลกอย่างหน่วยรบกูคามาเลย
หน่วยรบกูคา
คำถามคือทำไมต้องเป็นประเทศไทยทำไมอินเดียถึงเลือกมาฝึกหนักๆกับเราครับ
ค่ะ เพราะอินเดียมองไทยเป็นสะพานที่สำคัญที่สุดค่ะ ที่จะเชื่อมพวกเขาเข้ากับกลุ่มประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ผ่านมาอินเดียอาจจะมองไปทางตะวันตกมากกว่า แต่ตอนนี้พวกเขากำลังดำเนินนโยบายที่เรียกว่ามองตะวันออกหรือ Act East
Act East
ค่ะ แล้วประเทศไทยนี่แหละค่ะ คือประตูบานแรกที่สมบูรณ์แบบที่สุด
ประตูที่ว่านี่มันสมบูรณ์แบบยังไงครับ
อย่างแรกเลยคือภูมิประเทศบ้านเราค่ะ เรามีครบทุกอย่าง อยากจะฝึกรบในป่าภูเขาแบบภาคเหนือก็ได้ อยากฝึกยกพลขึ้นบกแบบภาคใต้ก็มีทะเลให้พร้อมสรรพ
ครับ
อย่างที่สองคือเราเป็นประเทศที่มั่นคงทำให้การฝึกซ้อมระยะยาวทำได้ง่าย และข้อที่สำคัญที่สุดก็คือเหตุผลเดียวกับเรื่องจีนนั่นแหละค่ะ
อ๋อ
คือเราไม่เลือกข้างแบบสุดโต่ง ในวันที่อินเดียเองก็มีความระแวงจีนอยู่ลึกๆ การมีเพื่อนอย่างประเทศไทยที่คุยได้กับทุกฝ่าย และไม่ได้เป็นลูกน้องใครทำให้อินเดียรู้สึกไว้วางใจ
เข้าใจเลย
ค่ะ การฝึกไมตรีครั้งนี้จึงเป็นการตอกย้ำว่า ไทยได้กลายเป็นพื้นที่ซ้อมรบที่สำคัญ ที่มหาอำนาจฝั่งเอเชียใต้จะมองข้ามไม่ได้อีกแล้ว เรากำลังทำหน้าที่เป็นตัวกลางเชื่อมสามขั้วอำนาจใหญ่คือจีน อินเดีย และอาเซียนเข้าไว้ด้วยกันค่ะ
ฟังดูแล้วเหมือนบ้านเรากำลังกลายเป็นสี่แยกสำคัญที่ไม่ว่าใครจะไปไหนก็ต้องวิ่งผ่านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นสี่แยกเลย
ทั้งทางทะเลก็มีจีน ทางบกก็มีอินเดีย แต่มันยังไม่หมดแค่นั้นใช่ไหมครับ ยังมีอีกมิติหนึ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่สำคัญมากๆ
ค่ะ
นั่นก็คือเรื่องเศรษฐกิจ พลังงานแล้วก็เส้นทางขนส่งต่าง
ใช่ค่ะ และนี่อาจจะเป็นมิติที่สำคัญที่สุดในระยะยาวเลยก็ได้ เพราะมันคือสงครามยุคใหม่
ๆ สงครามยุคใหม่
ที่ไม่ได้รบกันด้วยรถถัง แต่รบกันด้วยท่อส่งน้ำมันและรางรถไฟค่ะ ตอนนี้ประเทศไทยกำลังกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่เรียกว่าเป็นคอขวดของเส้นทางพลังงานและโลจิสติกส์ของทั้งภูมิภาค
คำว่าคอขวดเนี่ย ช่วยอธิบายให้เข้าใจง่ายๆหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ ลองนึกภาพขวดน้ำนะคะ ไม่ว่าขวดจะใหญ่แค่ไหน แต่น้ำทั้งหมดก็ต้องไหลผ่านคอขวดเล็กๆ นั่นแหละค่ะ
ครับ ประเทศไทยตอนนี้ก็เป็นแบบนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันจากรัสเซียที่ส่งมาขายในเอเชีย หรือสินค้าจากจีนที่จะส่งออกไปทั่วโลกผ่านเส้นทางรถไฟจีนลาวไทย ล้วนต้องมาผ่านคอขวดที่ชื่อประเทศไทยทั้งนั้น
อ๋อ
มีคนเคยพูดไว้น่าคิดมากนะครับว่า ใครคุมไทยได้ก็เหมือนกุมหัวใจเศรษฐกิจของเอเชียไว้ครึ่งหนึ่ง
ฟังแล้วก็แอบน่ากลัวเหมือนกันนะคะ มันทรงพลังขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ส่งพลังมากค่ะ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าวันดีคืนดีเราเกิดปิดอ่าวไทยขึ้นมา การขนส่งสินค้าครึ่งเอเชียอาจจะต้องหยุดชะงักทันที
โอ้โห
หรือในทางกลับกัน ถ้าเราสร้างเส้นทางใหม่ๆขึ้นมา อย่างโครงการที่เคยได้ยินกันบ่อยๆ คือ Land Bridge
อ๋อ Land Bridge
ค่ะ หรือโครงการเชื่อมทะเลสองฝั่ง
โครงการยักษ์ใหญ่ที่จะสร้างทางลัดเชื่อมทะเลอันดามันกับอ่าวไทย ให้เรือไม่ต้องอ้อมไปช่องแคบมะละกาที่แออัดนั้นใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ ถ้าโครงการนี้เกิดขึ้นจริง มันจะเปลี่ยนแผนที่การเดินเรือของโลกไปเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ เรือจากตะวันออกกลางหรือยุโรป ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางอ้อมช่องแคบมะละกาอีกต่อไป มาขึ้นฝั่งที่ระนอง ขนส่งผ่านแผ่นดินเรา แล้วไปลงเรืออีกทีที่ชุมพรเพื่อไปจีน ญี่ปุ่น เกาหลีได้เลย
โอ้โห ประหยัดเวลาไปเยอะเลย
มันจะประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายมหาศาล และใครล่ะคะที่จะได้ประโยชน์ที่สุด ก็คือประเทศที่ควบคุมเส้นทางนี้ ซึ่งก็คือไทยเรา
ครับ
นี่คือเหตุผลที่ทำให้ทุกมหาอำนาจจับตาดูเราไม่กระพริบ เพราะโครงสร้างพื้นฐานใหม่ๆ ที่กำลังจะเกิดในบ้านเรา มันกำลังจะเปลี่ยนไทยให้กลายเป็นเหมือนศูนย์บัญชาการด้านเศรษฐกิจของภูมิภาค ที่ใครๆก็อยากได้ค่ะ
พอฟังทั้งหมดมาทั้งเรื่องการทหาร เศรษฐกิจการเมืองระหว่างประเทศ มันดูเหมือนว่าเรามีไพ่ดีๆ ในมือเยอะมากเลยนะครับ แต่ผมว่ามันยังมีไพ่อีกใบหนึ่งที่เป็นเหมือนไพ่ตายของเราเลย เป็นอาวุธลับที่ทรงพลังแต่เราอาจจะไม่ค่อยได้นึกถึงมันเท่าไหร่
หมายถึงเรื่องความเป็นกลางและซอฟต์พาวเวอร์ของเราใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ คือปกติเวลาเราพูดถึง soft power เราจะนึกถึงอาหารไทย ต้มยำกุ้ง นวดแผนไทยอะไรแบบนั้น
ที่ใช้ดึงดูดนักท่องเที่ยว
ใช่ครับ แต่จริง ๆ แล้วความเป็นมิตร ความเปิดกว้าง และการที่เราคุยได้กับทุกฝ่ายเนี่ย มันกลายเป็นเครื่องมือด้านความมั่นคงที่สำคัญมาก ๆ เลย ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
อย่างการที่เรามักจะได้เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมลับของผู้นำประเทศที่ไม่ถูกกัน ก็เพราะเขาไว้ใจว่ามาบ้านเราแล้วจะปลอดภัย ไม่มีใครดักฟัง ไม่มีใครมาเล่นงาน
ถูกต้องที่สุดค่ะ สิ่งนี้ในทางวิชาการอาจจะเรียกยากๆหน่อยว่า neutral power advantage
Neutral Power Advantage
หรือถ้าจะแปลเป็นไทยง่ายๆ ก็คือ แต้มต่อที่มาจากความเป็นกลาง ลองคิดดูนะคะ ในโลกที่ทุกวันนี้แบ่งข้างกันชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ ประเทศที่ประกาศตัวว่าฉันไม่เลือกข้าง และยังเป็นมิตรกับทุกคนได้ กลายเป็นประเทศที่มีค่าที่สุด
ครับ
เพราะทุกฝ่ายต่างก็อยากดึงมาเป็นพวก หรืออย่างน้อยๆ ก็ไม่อยากให้เราไปอยู่กับฝั่งตรงข้าม
เหมือนเป็นคนกลางที่ทุกคนเกรงใจ
ที่เป็นทั้งเกราะกำบัง และเป็นอำนาจต่อรองที่ใช้เงินซื้อไม่ได้
อืม
เราถึงได้เห็นว่าการเจรจาลับๆสำคัญสำคัญของโลก มักจะมาจบที่กรุงเทพหรือภูเก็ต เพราะประเทศอื่นไม่มีบรรยากาศของความไว้วางใจแบบที่เรามี
อืม
พลังที่แท้จริงของไทยในยุคนี้ อาจจะไม่ได้มาจากอาวุธที่ทันสมัยที่สุด แต่มาจาก 3 อย่างรวมกันคือตำแหน่งที่ตั้งที่ดี ความเป็นกลางที่น่าเชื่อถือ และความไว้วางใจที่โลกมีให้เรา นี่คือสินทรัพย์ที่ประเมินค่าไม่ได้เลยค่ะ
ชัดเจนมากเลยครับ วันนี้ที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี่ทำให้เห็นภาพเลยนะครับว่าประเทศไทยเราไม่ได้เป็นแค่ผู้ชมอยู่ข้างสนามอีกต่อไปแล้วจริง ๆ แต่กำลังกลายเป็นตัวแปรสำคัญที่สามารถกำหนดทิศทางของทั้งภูมิภาคได้เลย
ค่ะ เป็นตัวแปรสำคัญจริง ๆ
ไม่ว่าจะเป็นศูนย์กลางของเส้นทางยุทธศาสตร์ทั้งทางบกและทางทะเล หรือการมีอำนาจต่อรองพิเศษที่มาจากความเป็นกลางซึ่งไม่มีใครเหมือน
ค่ะ และแหลกจะฝากให้ผู้ฟังได้ลองคิดตามไปสั้นๆนะคะว่า ในยุคที่โลกเราเต็มไปด้วยความขัดแย้ง และเปลี่ยนแปลงรวดเร็วแบบนี้ การที่เรามีจุดแข็งและแต้มต่อที่ดีอยู่ในมือขนาดนี้คำถามสำคัญที่เราในฐานะคนไทยอาจจะต้องช่วยกันขบคิดต่อไปก็คือ เราจะใช้ประโยชน์จากจุดแข็งและความเป็นกลางที่เรามีอยู่นี้ เพื่อสร้างความมั่นคงและความมั่งคั่งให้กับลูกหลานของเราในระยะยาวต่อไปได้อย่างไร
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดมากจริง ๆ ครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับข้อมูลและการวิเคราะห์ที่ลึกซึ้ง และเข้าใจง่ายมากๆเลยนะครับ
ยินดีค่ะ
และก็ต้องขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามการพูดคุยของเรามาจนถึงตอนนี้ด้วย หากชื่นชอบการวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องเจาะลึกโลก Podcast ของเราไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ